ที่นครราชสีมาค่ะ ปรากฏว่ามีโจรในคราบพระ พอสวมสบงแล้วก็มุดไปที่โต๊ะค่ะ มุดโต๊ะขโมย power bank ไปกว่ามูลค่า 5,000 บาทนะคะ ตอนแรกก็เข้าใจว่าน่าจะเป็นโจรจริงๆ พอเจ้าที่ตำรวจไปตามตัวปรากฏว่าเป็นพระจริงนะคะ ที่ขโมยเนี่ยต้องการจะนำเงินไปเสพยาบ้าค่ะ เจ้าของร้านซ่อมโทรศัพท์มือถือตลาดบัวขาวเขตเทศบาลเมืองบัวใหญ่ เปิดภาพจากกล้องวงจรปิดเลยค่ะ นี่คือภาพของหัวขโมยทีแรกเนี่ยก็คิดว่าน่าจะเป็นหมาแมวแถวนี้ มามุดอยู่ใต้ผ้าใบคลุมตู้โชว์ภายในร้าน ปรากฏว่าพอสังเกตดีๆ พอซูมเข้าไปอ้าวนี่ศีรษะคล้ายๆโลนนะคะ แล้วก็แต่งกายคล้ายกับพระเลย เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงตี 3ของวันที่ 27 เมษายนที่ผ่านมาค่ะ หลังเกิดเหตุเจ้าของร้านก็พบว่า power bank ที่เก็บไว้ในตู้โชว์หายไปหลายอัน ก็เลยเข้าแจ้งความที่สภ.บัวใหญ่ พร้อมกับหลักฐานภาพจากกล้องวงจรปิดด้วยนะคะ ไปฟังเสียงของเจ้าของร้านกันหน่อยค่ะ
เอาของไปได้7 ชิ้น
ครับ
ครับผม
มูลค่าเท่าไหร่พี่ประมาณ
มูลค่าประมาณ 4,000 ถึง 5,000 บาท ครับผม แล้วก็มารู้อีกทีนึงคือตอนเปิดร้านกำลังจะบริการลูกค้าเห็นตู้โดนงัดผ้าโดนเปิดออก ครับก็เลยไปรีกล้องดู
เคราะห์ดีนะคะที่ร้านเขาติดกล้องวงจรปิดไว้แล้วก็สังเกตว่าเอ๊ะมันแปลกๆนะผ้าใบมันถูกเปิดแล้วพอไปเปิดใต้ตู้เนี่ยอ้าว power bank หาย ล่าสุดค่ะชุดสืบสวนสภ.บัวใหญ่ใช้เวลาไม่ถึง3ชั่วโมง สามารถติดตามจับตัวพระหัวขโมยรายนี้มาได้นะคะ ก็พบว่าเป็นพระลูกวัดแห่งหนึ่งในเขตพื้นที่อำเภอบัวใหญ่ ยึดของกลางเป็น power bank ค่ะ แล้วก็มียาบ้าอีก7เม็ดด้วยนะคะ คือเจ้าตัวเนี่ยก็สารภาพบอกว่าเข้าไปก่อเหตุขโมยจริง อ้างว่าจะนำไปขายเพื่อหาเงินไปเสพยาบ้า เจ้าหน้าที่จึงนำตัวไปทำการสึกขาดจากการเป็นพระพร้อมกับแจ้งข้อหาลักทรัพย์ในเวลากลางคืนด้วยนะคะ